สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาเริ่ม ถ่ายคลิปให้ดู ว่าทะเลยามที่ ฝนมา ฝนมาแล้วก็ฝนตกทุกวันคลื่นลมแรง ฉะนั้นขยะก็จะมีติดตามชายหาดบ้าง แต่เมืองเขาก็ทำความสะอาดได้ดีนะคะ บางทีมาในช่วงที่ลมกำลังแรงน้ำกำลังขึ้นฝั่ง บางทีขยะก็จะติดตามขอบฝั่ง เพราะมันพัดมาจากทะเลอะนะ ก็เนี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะว่า พัทยายามเย็นนะคะ ช่วงเวลา บ่ายสี่บ่ายจะห้าโมงเย็นนะคะเนี่ยจะมีบรรยากาศของเมฆฝนนะคะอยู่ตลอดเวลา อ่า แล้วก็ตรงที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นยืนเป็นเป็นจุดที่เขาสร้างคัน สร้างคันดินขึ้นมาค่ะแล้วก็กันการกัดเชาะการกัดเซาะของชายฝั่งนะคะเนี่ยได้ได้เป็นผลที่ดีอย่างยิ่งเลยค่ะเนี่ยนะคะเนี่ยดู เมืองเขาก็ทำได้ดีนะคะเนี่ย นะตรงนี้ก็คือจุดของอ่า หลังโรงแรมดุสิตธานีเอ่อโรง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 แรมดุสิตพัทยานะคะ อ่าก็เราก็นะเห็นไหม คนก็จะมานั่งตรงสันเขื่อนไอ้นั้นพัทยาก็มีสันเขื่อนแล้วนะคะตรง พัทยาเหนือนะคะวงลงจากวงเวียน ปาโลมามานะคะ อ่าเนี่ย เราก็เห็นท้องฟ้า อ่าเราก็ไม่อยากให้ถ่ายให้ติดกับผู้คนนะคะ อันก็ดู สวยงามดีนะคะ เนี่ย ฟ้าเมฆสีฟ้านะออกเทานะคะ เนี่ยอันนี้ก็ให้ดูยอดตึกนะคะ เนี่ย แล้วช่วงนี้ก็ จากโค้งวงเวียนดุสิตลงมาเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ดูสวยงามละในความรู้สึกคนที่อยู่ ทะเลนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นร่มเตียงชายหาดค่ะ นะคนมาเที่ยวเยอะนะคะ เราก็ถ่ายบรรยากาศไกลๆไปนะคะ นี่ อันนี้นะคะนี่อยู่อันนี้ยืนอยู่ตรง พัทยาเหนือนะคะ ช่วงโรงแรมดุสิตนะชายหาดลงมานะคะนี่ แล้วก็ลงมานี่นะคะนี่ก็อ้อมไป ค่อยๆหมุนไปนะคะ อ่าอันนู้นก็จะเป็นเขาสทรห้านะคะปลายหาดนั่นก็เป็นโรงแรมโยนะอ่ารอยัลคลิฟใช่ไหมคะ แล้วหนุนหมุนไปอีกอันนั้นก็คือเกาะล้านใช่ไหมคะนี่ นี่เกาะล้านนะคะ อ่าก็เพื่อนๆก็ อ่าฟังเสียงคลื่นเสียงทะเลไปด้วย ก็ อ่าพระอาทิตย์ก็ยังไม่ฉายแสงอ่าตอน ยามพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ นี่ เห็นไหมเสียงคนหัวเราะมีความสุขนะคะ นี่ เราก็พยายามที่จะ อ่า นี่นะคะบรรยากาศนะคะ อ่าอันนี้ก็จะซูมให้เห็นเกาะล้านหน่อยอ่ะเรามามุมนี้ ซื้ออ่ะอันนี้เกาะ อันนี้เราซูมมาแล้วนะคะอันนี้คือเกาะล้านนะคะ นี่ นะคะ เกาะล้าน ซื้อมา อ่า นะคะ อันนี้ก็เป็นแพ เป็นแพล่มอะค่ะแพล่มที่ลากล่มนะคะ นี่ ก็จะมีนะนะคะ เนี่ย เราค่อยๆหมุนไป นะคะ เราก็เห็นบรรยากาศใช่ไหมเนี่ยเรือลากล่มเห็นไหมคะ ตรงนั้นก็แพลากล่มค่ะ เนี่ย อันนี้ซูมไกลมากเลยนะคะนี่ก็คือจุดพัทยา อ่านะโลโก้พัทยาใครไม่มาถึงจุดนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้อ่า อะไรยังไม่ถึงพัทยา เอาหมุนมาอีกหน่อยปึ๊บอันนี้ก็คือเขาสทรห้านะคะอันนี้คืออ่าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรท่านก็อยู่ตรงนี้นะคะใครที่ขึ้นมาอ่าที่ พัทยาเข้าขึ้นเขาสทรห้าเนี่ยก็จะเห็นมุมวิวสวยๆของเมืองพัทยาโดยรอบเลยนะคะถ้าใครไม่ได้ขึ้นมาตรงจุดนี้ถือว่ายังมาไม่ถึงพัทยานะคะ นี่แล้วก็มาเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้ถ่ายซูมระยะใกล้ให้ดูนะคะ นี่ มาทางนี้นะคะ นะคะเห็นเรือเจ็ตสกี นะคะนี่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ตรง นี่นะคะ แต่เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ต้องถ่ายแบบนี้ค่ะ เพราะ <laughs> เราก็จะไม่ต้องห่วงเรื่อง อ่า เห็นไหมคะสวยไหมคะ อันนี้คือการทำเวทีค่ะ อันนี้คือทำเวทีนะคะ เทศกาลพัทยา Festival Music นะคะ ก็เริ่มเริ่มเริ่มทำโครงสร้างแล้วค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่วงเดือนที่มีเทศกาล พัทยา Music Festival นะคะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้ก็ โอเคนะ พัทยาก็ยังมีการก่อสร้างของ tower นะของตึกอยู่ นี่อันนี้ก็ขึ้นมานะ นะคะ อันนี้นะดูจะให้ดูนะคะ อ่า พอดี นี่นะอ่ะ อันนี้คือโรงแรมดุสิตนะคะ เขาก็ไม่ให้ถ่ายหรือเปล่าอันนี้เราไม่เข้าใจนะคะ อ่า เห็นไหมคะ โอเคอ่ะ แล้วนี่เราก็หมุนกลับ อ่ะอันนี้คือสันเขื่อนใช่ไหม นี่พัทยามีสันเขื่อนนะคะ นี่แล้วก็หมุนไป อ่า นะคะ นี่คือท้องฟ้าละ อ่า เห็นไหมเพื่อนพัทยาสวยแค่ไหนมีเสน่ห์มากๆเนี่ย เห็นท้องฟ้าไหมคะ โอ้ยสวยจริงๆเลย นี่เห็นไหมคะ เนี่ย ตรงป่ากันดาก็มีนักท่องเที่ยวนะรู้สึกจะเป็น คนอินเดียนะคะ โอเคนะคะ นี่เราก็มาตรงนี้ละ ก็จะขอจบด้วยอ่า ตรงนี้ให้เห็นบรรยากาศของ ท้องฟ้า นะ นี่เราเริ่มเห็นจะเริ่มเห็นแสงพระอาทิตย์จะที่จะตกมา bye bye พวกเรา นะไปขึ้นทางยุโรปแล้วตอนนี้ก็อยู่ฝั่งเอเชียเนาะ งั้นพัทยาก็เมืองท่องเที่ยวเมืองที่แสนสวย เมืองที่งดงามเมืองที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นที่ประกอบอาชีพของเพื่อนๆอีกหลายคนนะคะ อีกหลายๆนะคะเนี่ยสวยไหมคะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อน บรรยากาศนะ เนี่ยฟ้ากำลังงาม เนี่ยกำลังจะพระอาทิตย์เริ่มที่จะ แสงส่งแสงส่งพลังลาลับพวกเรา นะคะสีก็เริ่มสว่างขึ้น โอเคนะเนี่ยดูนะคะ นี่ ฟ้าเมฆสีเทา สีเทาครามนะ กระทบกับน้ำ เห็นขอบฟ้าเป็นเส้นตัดใช่ไหมคะ นี่แล้วเราก็เลื่อยมาเห็น แม่น้ำพระมหาสมุทร นะ จรดนะชายฝั่ง นะ แล้วก็ สิ่งที่กั้นขวางไว้ก็คือหนึ่งเขื่อนที่สร้างขึ้นมาเพื่อ ลดการกัดเซาะชายฝั่งให้ชายฝั่ง อ่าของเมืองพัทยาเนี่ย อ่าไม่มีปัญหาในการอ่าที่ดินเขาเรียกที่ดิน ที่ หายไปแต่เพิ่มต่อไปก็จะเพิ่มผืน ดินขึ้นไปเพื่อเพราะน้ำก็ไม่สามารถที่จะ ทำลายชายฝั่งได้เนี่ยอยากให้ สิ่งที่เห็นตรงเนี้ยเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆนะคะ ป้ากันดาก็ ก็เนี่ยนะคะ นะคะ ไม่มีเบื่อค่ะ ไม่มีเบื่อกับการคุยการพูด เห็นไหมคะ นี่ชายหาดนะคะคนก็เที่ยวกันเต็มไปหมด มีความสุขมากๆนะคะ โอเคค่ะ นี่ นะ